ชายผู้ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด สุดยอดนักฆ่าที่เก่งกาจแนวหน้าของโลกที่หาผู้ใดเปรียบ นักฆ่าผู้ที่มีพละกำลังกายที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีใครกล้าทัดเทียม ผู้ที่เป็นอัจฉริยะในด้านการแพทย์ตั้งแต่วัยเด็กแต่เขากลับมีภูมิหลังที่น่าสงสาร และมีความลึกลับกับความน่ากลัวซ่อนอยู่ ใช่ครับ วันนี้ผม TalkSpeed จะมาพูดถึงนาธานาเอล อัครสาวกลำดับที่ หก สมบัติแห่งการวิวัฒนาการแห่งกอรี่ขับนั่นเองครับผม ในปีคริสต์ศักราช สองพันสาม ได้มีเด็กชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะ ซึ่งนั่นก็คือนาธานาเอลในวัยเด็กที่สามารถเข้าเรียนแพทย์ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีเพียงเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะเกิดมาครบเครื่องสมบูรณ์แบบมากแค่ไหน ก็ยังมีชะตากรรมที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในวัยเด็กนาฮยอนอิลเขาเป็นเด็กที่ป่วย และมีร่างกายที่อ่อนแอมากๆ ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวเองแบบคนปกติทั่วไปได้เลย จึงทำให้เขานั้นโหยหาและแสวงหาวิธีที่จะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่ง แต่เขากลับนึกคิดขึ้นมาได้ว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างสิที่ว่าทำไมพระเจ้าต้องสร้างให้เขานั้นเกิดมาเจ็บไข้ได้ป่วย และร่างกายอ่อนแอ พระเจ้าจะต้องอยากมอบหน้าที่ให้เขาแสวงหาวิธีที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองแน่ๆ หลังจากนั้นก็ได้มีรายการทีวีรายการหนึ่งฉายขึ้นมา เป็นรายการสารคดีที่กำลังพูดถึงกุ้งก้ามกราม เป็นสัตว์ที่ทำการวิวัฒนาการทำให้ตัวของมันแข็งขึ้นได้ด้วยการลอกคราบของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ นายอนอิลจึงได้คิดที่จะนำหลักการนี้มาเป็นแรงบันดาลใจว่าในเมื่อสัตว์อย่างกุ้งยังสามารถทำแบบนี้ได้ ก็หมายความว่ามนุษย์ก็อาจจะสามารถที่จะแข็งแกร่งเหมือนกับสัตว์พวกนี้บ้างก็ได้นี่นา ในปี สองพันสิบสอง เมื่อนาฮยอนอิลได้เรียนจบแพทย์และได้กลายเป็นคุณหมอตามที่เขาต้องการ ก็ได้มีเคสการผ่าตัดเคสหนึ่งที่เขาต้องได้รับผิดชอบในการรักษา เขาได้รับหน้าที่ในการผ่าตัดผู้ชายที่มีร่างกายที่มีแต่กล้ามเนื้อเป็นมัดๆและแข็งแรง แต่จู่ๆเขาก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าทำไมคุณกลับมีร่างกายที่แข็งแกร่ง แต่ผมกลับมีร่างกายที่อ่อนแอล่ะ ด้วยความที่เขามีความสงสัยอย่างมาก จึงทำให้เขาเผลอถลกหรือผ่านำร่างกายข้างในของคนไข้ออกมา แต่จู่ๆภาพในหัวของเขาก็ได้ตัดไป แล้วเมื่อเขากลับมามีสติอีกครั้ง เขาก็ได้เผลอทำแบบนั้นไปจริงๆเสียแล้ว เขาจึงได้หลบหนีไปซ่อนตัวที่เมืองเมืองหนึ่งของอเมริกาใต้ และเหตุผลที่เขาไปซ่อนตัวที่นั่นก็คือ เขาสามารถฆ่าผู้คนไปหลายคน เพื่อนำผู้คนเหล่านั้นมาผ่าตัดดูอวัยวะภายใน เพื่อทำการพิสูจน์งานวิจัยของเขา และได้ทำการผ่าตัดร่างกายตัวเอง เพื่อทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งแกร่งขึ้น โดยการพิสูจน์การเติบโตของเขา โดยการฆ่าคนที่แข็งแกร่งกว่า และนายอนอิลก็เสริมความแข็งแกร่งของเขาในส่วนที่เขายังขาดแคลน และเมื่อการวิจัยสำเร็จก็ได้มีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องอาศัยพันธุกรรมที่แข็งแกร่งจากพ่อแม่ และนายอนอิลเขาก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด หรือก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีการวิวัฒนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ถูกเชิญมาดำรงตำแหน่งนาธานาเอลอัครสาวกลำดับที่หก สมบัติแห่งการวิวัฒนาการแห่งกอรี่ขับ และเขายังถูกราฟาเอลแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นถึงผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเกียรติภูมิ นาธานาเอลถือว่าเป็นคุณหมอที่เป็นขวัญใจและใจดีต่อเด็กๆมากเลยนะครับ ซึ่งเบื้องหน้าของโรงพยาบาลเกียรติภูมิแห่งนี้คือโรงพยาบาลที่รักษาสำหรับคนทั่วไป แต่เบื้องหลังกลับเป็นโรงพยาบาลสำหรับนักฆ่านั่นเองครับผม nathanael มีรูปร่างสูงใหญ่ แข็งแรง ดูสมส่วน และเต็มไปด้วยพละกำลัง กล้ามเนื้อที่ชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความทรหดของเขา ร่างกายของเขาเหมือนถูกสร้างมาเพื่อการต่อสู้และการฆ่าเท่านั้น ใบหน้าของเขามีความคมชัด และเขายังมีดวงตาสีเข้มที่ดูนิ่งขรึม แต่แฝงไปด้วยความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่น เส้นผมของเขามีสีออกโทนฟ้าอมเขียว ดูล้ำสมัยและไม่เหมือนใคร ทรงผมที่ดูยุ่งๆเล็กน้อยทำให้เขาดูมีเสน่ห์แบบไร้กังวล nathanael สวมชุดคลุมแรปสีขาว ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือแพทย์ และนาธานาเอลมีโครงหน้าที่คมชัด โหนกแก้มและสันกรามที่เด่นชัด ทำให้ใบหน้าของเขาดูมีมิติ และทำให้รู้สึกถึงความแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สวมชุดสีเข้มด้านในที่ตัดกับชุดคลุมอย่างลงตัว ทำให้ลุคของเขาดูน่าเกรงขามและลึกลับ และอย่างสุดท้ายรองเท้าของเขาเป็นแบบเรียบง่าย ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ตอนนี้ผมขอพูดถึงในเรื่องท่าทางการยืนของเขานะครับ ท่าทางการยืนของเขาในภาพนี้บ่งบอกถึงความมั่นใจและความสงบเสงี่ยม เขาดูเหมือนคนที่ไม่สนใจต่อสิ่งรอบข้าง และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย การที่เขาแต่งตัวในชุดแพทย์และดูนิ่งขรึม แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง มีตรรกะและการวางแผนที่ซับซ้อน และนาธานาเอลก็ยังเป็นคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขามีออร่าที่ดึงดูดและทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจ แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงด้วยความดุดันที่พร้อมจะปะทุเมื่อจำเป็นทุกเมื่อ มาเริ่มกันที่ความสามารถทางด้านกายภาพของเขากันก่อนเลยนะครับ ร่างกายของนาธานาเอลถูกยกระดับจนเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาบนโลก เขาแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเห็นได้ชัด ไม่เพียงแค่นั้น เขายังมีประสาทสัมผัสที่พัฒนาถึงขีดสุด สามารถรับรู้การมีอยู่ของผู้อื่นได้ แม้พวกนั้นจะอยู่หลังกำแพงผนังหนาๆก็ตาม นาธานาเอลสามารถปรับตัวและวิวัฒนาการได้แบบเรียลไทม์ ยิ่งเขาเจ็บปวดเท่าไหร่ ร่างกายของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ราวกับว่าเขาเกิดมาเพื่อต่อสู้โดยแท้จริง และคุณลองคิดดูสิว่าเขาสามารถทนต่อความเจ็บปวดมหาศาลได้ เช่น การดัดแปลงร่างกายตัวเอง หรือแม้แต่ช่วงที่กล้ามเนื้อของเขาเหลวไปหมดแล้ว ในแง่ของพละกำลัง นาธานาเอลสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างได้อย่างง่ายดาย และเมื่อเขาใช้ยาพิเศษที่พัฒนาให้ร่างกายของเขาเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดด ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นในระดับที่ยากจะจินตนาการ และในจุดสูงสุดของการวิวัฒนาการ เมื่อเขาเผาผลาญกล้ามเนื้อทั้งหมดเพื่อแลกกับพละกำลัง ก็จะไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ ในด้านการโจมตีและการป้องกัน นาธานาเอลก็ไม่เป็นสองรองใคร หรือสามารถพูดได้เลยครับว่าถ้าวัดด้านพละกำลังในโลกนี้ก็จะไม่มีใครสามารถเทียบกับเขาได้อย่างแน่นอน แล้วเขาก็ยังเคยสร้างบาดแผลให้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเปโต และถึงแม้ว่าจะถูกโจมตี เขาก็ยังทนทานได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนกระทั่งความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเกินขีดจำกัดของร่างกายของเขาเอง ในด้านความเร็ว นาธานาเอลสามารถเคลื่อนไหวได้ในระดับไฮเปอร์โซนิก ซึ่งทำให้เขาสามารถต่อสู้กับปีเตอร์ได้อย่างสูสี อย่างไรก็ตาม นาธานาเอลก็ไม่ไร้จุดอ่อนเสมอไป การวิวัฒนาการของเขามักจะทำให้กล้ามเนื้อเติบโตจนเกินไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อกระดูกและเส้นประสาทของเขาในภายหลังประมาณ สองถึงสาม นาที หลังจากเปิดใช้งาน จนทำให้เขาเกร็งไปทั้งร่างกาย จนไม่สามารถขยับได้เมื่อเปิดร่างขั้นสุดยอด และนี่เป็นเพียงข้อจำกัดเพียงข้อเดียวที่สามารถหยุดยั้งเขาได้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาอีกด้วยครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับนาธานาเอล ตัวละครที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถและภูมิหลังที่น่าสงสารและหดหู่ในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้เป็นแค่หมออัจฉริยะหรือผู้ที่มีร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเท่านั้นนะครับแต่เขายังเป็นตัวละครที่สะท้อนถึงความพยายามความเสียสละและการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาเชื่อถือด้วยนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากคุณชื่นชอบตัวละครนี้หรือมีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับนาธานาเอลก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าคุณรู้สึกสนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TalkSpeedZ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ